เรามาเดี๋ยวครูจะเฉลยแบบฝึกหัด ข้อที่เหลือของมหนึ่งให้นะครับ เมื่อเช้าต้องขอโทษด้วยที่ เฉลยแล้วไม่เสร็จ เกือบเรียบร้อยครบทุกข้อแต่แบตเตอรี่โทรศัพท์ของครูหมดพอดีเลยนะครับ ครูชาร์จไม่ทันนะครับ มันต้องหาปลั๊กพ่วงเพราะว่าไม่คิดว่าจะสอนยาวนานต่อเนื่องขนาดนั้นเนาะ ก็เดี๋ยวถ้า ครั้งไหนที่ ต้องสอนยาวๆหรือเฉลยการบ้านยาวๆก็อาจจะเตรียมความพร้อมให้ดีกว่านี้นะครับโอเคนะครับ มีใครยังอยู่ไหมหรือกำลังกินข้าวกันอยู่เอ่ยไม่เป็นไรนะครับถ้าไม่ได้ดูสดก็ได้แต่ว่าครู ครูจะต้องเฉลยให้ครบ แล้วนักเรียนมาดูย้อนหลังก็ได้แต่ถ้าใครอยู่ก็จะดูไปด้วยก็ได้นะครับ เหลือแค่สองข้อย่อยเองนะครับเหลือแค่สองข้อย่อย คือ ข้อ ข้อนี้ที่เราค้างกันไว้นะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเครื่องบินใช่ไหม เครื่องบินนะครับ ชั้นบรรยากาศ ซูมนิดนึง นี่ชั้นบรรยากาศเครื่องบินนะตัวนิดนึง ก็เครื่องบิน เขาเรียกเครื่องบินโดยสารใช่ไหมเนี่ยจะอยู่ในระดับ บรรยากาศโทโพสเฟียร์นี่นะครับในหนังสือนี้บอกว่าเป็นช่วงความสูงระหว่างแปด ถึงสิบสี่กิโลเมตรนะครับเครื่องบินเนี่ย ซึ่งคนที่ขึ้นเครื่องบินคือใครเอ่ย ตามโจทย์นะครับโจทย์ข้อนี้โจทย์ข้อเก้า นี่ โจทย์ข้อเก้าใบไผ่ใช่ไหมครับใบไผ่นั่งเครื่องบินไปทบทวนอีกนิดนึงนะจะได้ต่อเนื่อง ระหว่างนั่งเครื่องบินจากเชียงรายไปดอนเมืองเนี่ยนะครับเขาก็สังเกตหน้าจอแสดงระดับความสูงของเครื่องบินมันก็จะไต่ระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีตารางบอกอุณหภูมิภายนอกเครื่องบินด้วยว่าอุณหภูมิเท่าไหร่บ้างนะครับ สตาร์ทที่ต่ำสุดเนาะเก้าร้อยเนี่ยเขาเห็นเลขอุณหภูมิเก้าองศาเซลเซียสนี่ถือว่าเย็นใช่ไหมเก้าองศานะครับผมก็คิดว่าอยู่นอกเครื่องบินตากแดดหรือเปล่าแต่มันคืออุณหภูมิที่เขาชมว่าเก้าองศา พอยิ่งสูงขึ้นไปเห็นไหมตัวเลขของอุณหภูมิยิ่งน้อยลงมา ลดลงไปเรื่อยๆ เครื่องบินยิ่งขึ้นสูงหน่วยเป็นเมตรนะครับเก้าร้อยเมตรเนี่ย ยังไม่ถึงหนึ่งกิโลนะครับประมาณเกือบหนึ่งกิโลเมตรอันนี้เกือบเกือบสองกิโลเมตรถูกไหมครับ อุณหภูมิก็จะลดลงไปเรื่อยๆติดลบเลยนะนี่ที่ระดับความสูง สองพันเจ็ดร้อย เนี่ยสองกิโลกับอีกเจ็ดร้อยเมตรเนี่ย ก็ความสูงเป็น ติดลบสามนี่เย็นเลยนะครับเราแต่ถามว่าคนเราสามารถอยู่ในอุณหภูมิเย็นๆแบบนี้ได้ไหมก็ได้อยู่นะครับในบางประเทศแถบเมืองหนาวอย่างเงี้ยอุณหภูมิติดลบเขาก็ยังใช้ชีวิตอยู่กันได้แต่เราอะยังไม่เคย ใช้ชีวิตอยู่ใน อุณหภูมิที่ติดลบ แค่ร้อนเท่านั้นเองตอนนี้สามสิบกว่าองศาอยู่ไปออกนอกบ้านนี่แทบอยู่ไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดคนเมืองหนาวนะถือว่าเรา สิ่งมีชีวิตยังสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้นะครับแต่เราคงไม่ไปอยู่นอกเครื่องบินเนาะเอาเป็นว่าเป็นการ ตัวเลขตัวนี้เป็นการโชว์ตัวเลขของระยะความสูงขึ้นกับอุณหภูมิดูความสัมพันธ์นะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมีข้อสุดท้าย มาดูโจทย์กัน โจทย์ค้างไว้ก็คือข้ออะไรนะครับ ข้อสี่นะครับจะได้ไหม ในคลิปที่แล้วน่าจะจบที่ข้อสามแล้วก็ แบตมันก็ดับไปเลยข้อสี่ตัวนี้ดูโจทย์นะครับขณะที่อุณหภูมิ ภายนอกเครื่องบินเป็นศูนย์องศา เซลเซียสระดับความสูงของเครื่องบินที่เป็นไปได้นะที่เป็นไปได้น่าจะอยู่ที่ระดับความสูงประมาณกี่เมตรเพราะฉะนั้นนักเรียนข้อนี้อาจจะตอบประมาณประมาณก็ได้ นะครับหรืออยากจะคิดคำนวณแบบเป๊ะๆเพราะเพราะในความเป็นจริงมันก็อาจจะเป็นค่าโดยประมาณนะครับ อ่ะ ดูศูนย์องศาเซลเซียสอยู่ไหนครับตามโจทย์ ในตารางไม่ได้แสดงไว้ แต่เรารู้ไหมว่าศูนย์เนี่ยอยู่ระหว่างเลขคู่ไหน สามกับเก้าไหมไม่น่าใช่สามกับลบสามใช่ไหมครับนี่ครับ มันอยู่ระหว่างสามลบสามถ้าเกิด ออยากเห็นที่ว่าเอาเส้นจำนวนมาแสดงให้ดูได้ไหมลบสามอยู่นี่สามอยู่นี่ใช่ไหมครับซ้ายเป็นลบขวาเป็นบวกถ้าศูนย์อยู่ตรงกลางเนี่ยเราก็แบ่งเป็นหนึ่ง สอง สาม ลบหนึ่งลบสองลบสามใช่ไหม นั่นคือศูนย์องศาที่เขาสนใจเนี่ยที่เขาต้องการรู้เนี่ยมันอยู่ตรงกลางพอดีระหว่างสามกับลบสามแสดงว่าถ้าเกิด อุณหภูมิอยู่ตรงกลางความสูงก็น่าจะแค่แค่คาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ตรงกลางเหมือนกันเราก็หาความสูงที่อยู่ตรงกลางระหว่าง หนึ่งพันแปดร้อย กับ สองพันเจ็ดร้อย ครับคิดยังไง นั่นคิดว่าคิดยังไงเอ่ย ก็หาซิว่ามันเพิ่มขึ้นมากี่กี่ร้อยเมตรครับ สองพันเจ็ดร้อย ลบ หนึ่งพันแปดร้อย ลบติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ก็ไม่ใจได้เท่าไหร่ มีคนดูอยู่หรือเปล่าเอ่ย ครูก็เฉลยไปเรื่อย ไหนดูซิ กลางระหว่าง หนึ่งพันแปดร้อย กับ สองพันเจ็ดร้อย ครับคิดยัง มาแบโอ โอเคมีคนตอบมาจิราพรจิราพรนี่มา หลายรอบจิราพรเมื่อกี้เรียนของม สองด้วยไม่ใช่หรอ เก้าร้อย ถูกต้องนะครับ สองพันเจ็ดร้อย กับ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยเขาเพิ่มขึ้นมาแปดร้อยเอ้ยขอโทษเก้าร้อยนะครับ ซึ่งช่วงนี้ที่เพิ่มมาเก้าร้อยเนี่ย ตรงกลางของเก้าร้อยคืออะไรครับ แบ่งครึ่งใช่ไหมเอาเก้าร้อยแบ่งออกเป็นสองส่วนก็ได้สี่ร้อยห้าสิบ กับสี่ร้อยห้าสิบความสูงนะ แสดงว่า ช่วงตรงนี้ มันคือ ขยับขึ้นจาก หนึ่งพันแปดร้อย อีก สี่ร้อยห้าสิบ นั่นเอง นึกภาพตามออกใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดระหว่างที่เครื่องบินเนี่ยค่อยๆเพิ่มความสูงจาก หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยมาเป็น สองพันเจ็ดร้อย เนี่ยอุณหภูมิเขาก็โดดจากสามไปเป็นลบสาม ลดลงเป็นลบสามเลยนะแต่อยากรู้ว่าถ้าเกิดมาอยู่ตรงกลางเนี่ยอยู่ตรงกลางก็ต้องมันเพิ่มมาเก้าร้อยตรงกลางก็ต้องเป็นสี่ร้อยห้าสิบ เอา หนึ่งพันแปดร้อย บวกกับตัวที่เพิ่มมาตรงกลางให้ถึงตรงกลางก็คือ สี่ร้อย บวกกันได้ มีใครตอบมาบ้าง หนึ่งพันแปดร้อย บวก สี่ร้อยห้าสิบ กับ สองพันสองร้อยห้าสิบ ถูกต้องข้อนี้ข้อสี่จึงตอบว่า ประมาณนะใช้คำว่าประมาณนะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ แต่ข้อนี้ถ้ามาใครไม่คำนวณน่ะแต่จะตอบแบบกว้างๆก็ได้นะครับว่าเครื่องบินอยู่อยู่ในระดับ ตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อย อยู่แน่ๆในช่วงนี้นี่แหละมันก็ทำให้ขอบเขตของคำตอบเป็นแบบเป็นช่วงก็ได้นะครับถือว่าใครตอบเป็นช่วงมาก็ไม่ผิดนะครับอ้าวข้อสุดท้ายข้อที่ห้า ระดับความสูงของเครื่องบินจากระดับน้ำทะเลสัมพันธ์นะสัมพันธ์คำว่าสัมพันธ์ก็คือ มันเป็นยังไงกันมากกว่ากันน้อยกว่ากันหรือเพิ่มเพิ่มลดลดยังไงเนี่ยคือเรื่องความสัมพันธ์ กับอุณหภูมิภายนอกเครื่องบินครับ ซึ่งตอนแรกของคลิปนี้ครูได้ พูด ลักษณะนะสังเกตไหมเก้ามาเป็นสามเนี่ยอุณหภูมิเป็นไงครับเก้ามาเป็นสามลดลงนะครับลดลงไปเรื่อยๆนะลบสามไปลบเก้าเนี่ยลดน้อยลงไปเรื่อยๆส่วนความสูงจากเก้าร้อยเป็น หนึ่งพันแปดร้อย เอามันมากขึ้นนะครับความสูง ของเครื่องบินยิ่งเพิ่มมากขึ้นอุณหภูมิยิ่งเป็นอะไรครับ อืมน้อยลง ลดลงนั่นเองนี่คือความสัมพันธ์นั่นแหละตอบมาแบบนี้ นะครับหรือตอบอย่างเป็นทางการก็ตอบว่า ถ้าระดับความสูงของเครื่องบินจากระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้น อุณหภูมิภายนอกเครื่องบินจะลงนี่เป็นคำตอบที่ เป๊ะๆนะแต่ถ้าเกิดเราเป็นความเข้าใจอ่ะจะพูดทางไหนมาก่อนก็ได้ อุณหภูมิลดคือเครื่องบินสูงขึ้นพอเครื่องบินบินสูงขึ้นอุณหภูมิจะลดลง นั่นแสดงว่าถ้าเกิด เขาเครื่องบินเนี่ยบินอยู่สูงๆแล้วเขาค่อยๆลดระดับต่ำลงมานั่นคิดว่าอุณหภูมิข้างนอกเครื่องบินก็จากต่ำๆอยู่ก็น่าจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นถูกไหมครับมันก็จะเป็น ส่วนกลับกันแบบนี้นะครับโอเคหมดแล้วแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง มันเนื่องจากมีเก้าข้อเก้าข้อใหญ่ด้วยนะ แล้วมันก็จะมีข้อย่อยลงไปอีกดังนั้นมันเลยใช้เวลาค่อนข้างเยอะเดี๋ยวรอบหน้าอาจจะเลือกเฉลยบางข้อนะครับแต่ในครั้งนี้ครูเฉลยให้ทุกข้อเลยนะครับซึ่งก็คิดอยู่ว่าบางคนอาจจะ เข้าใจในข้อต่างๆแล้วเนี่ยเข้าใจหมดแล้ว ก็ ก็พักสายตาพักอะไรไปบ้าง แต่ครูถ้าครูเฉลยทุกข้อไว้เนี่ยนะครับ เผื่อบางคนที่เพิ่งเข้ามาชมเป็นครั้งแรกนะครับ ก็อาจจะได้เป็นการดูอย่างละเอียดศึกษาไปในตัวนะครับ เพราะว่าคลิปนี้มันก็จะอยู่ที่ในกลุ่มของเรา ใครจะดูย้อนหลังตอนไหนก็ได้ ถ้าเกิดเสร็จสิ้นการถ่ายทอดแล้วใช่ไหมครับ เราก็สามารถ ย้อนไปดูข้างหน้าคลิปท้ายคลิปก่อนช่วงไหนก็ได้ประมาณนี้ โอเคนะครับ วันนี้ก็ เฉลยแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ครั้งหน้าอ๋อครูจะแจ้งไปเผื่อบางคนที่ไม่อยู่ใน การเฉลยของห้องคลาสมสองเมื่อกี้นะครับ พรุ่งนี้ไม่มีการเรียนนะครับ พรุ่งนี้จะไม่ได้เรียนออนไลน์กัน แต่ว่าครูจะทำข้อสอบออนไลน์ให้ละกัน ให้นักเรียนเข้าไปทำข้อสอบ ของมหนึ่งนะครับ แล้วมันจะบอกคะแนนเลยว่า นักเรียนได้กี่คะแนนนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกัน ครั้งหน้าเป็นวันพฤหัส ก็คงใช้เวลาเดิมนะครับ จะได้ไม่ต้องไปจำใหม่ จะพยายามเซตเครื่องให้ ให้พร้อมนะครับ ก็จะเป็นมหนึ่งเจอกันเช้านิดนึง เก้าโมงนะครับ แล้วก็มสอง สิบโมงครึ่งนะครับ หรือมีใครอยากเรียนตอนบ่ายไหมครูคิดว่าพอเรียนตอนบ่ายเนี่ยมันก็จะ แดดร้อนไงเผื่อบางคนบางคนที่บ้าน ไม่รู้ว่ามีแอร์กันทุกคนหรือเปล่านะครับ การเรียนในที่ร้อนๆบางทีสมาธิอาจจะไม่ค่อยมีก็ได้ หรือเรียนตามใต้ร่มไม้ อันไหนก็ได้ใช่ไหมเพราะว่านักเรียนดูจากมือถือใช่ไหมครับส่วนใหญ่นะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ